นะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการมาอัดคลิปนะคะทุกคนสอนทำคลิปใน YouTube ค่ะทุกคนว่าต้องทำยังไงอันดับแรกค่ะทุกคนให้ทุกคนกดเข้ามาใน YouTube ก่อนค่ะทุกคน ก็รู้ดีกันใช่ไหมแต่ว่ากดอันนี้ค่ะทุกคนเขาว่าเนี่ยคุณค่ะทุกคนเห็นไหมที่เขาว่าตรงนี้เขาว่าคุณเนี่ย กดเข้าไปคือมันไม่มีหน้าผมนะเนี่ยเห็นไหม ทำไมมันไม่มีรูปโปรไฟล์ผมอะไฟแล้วโปรไฟล์ผมมันหายไปไหนเนี่ยฮะก่อนแหลกจัง โอ้โหหายไปเลยอะโหเบื่อจังเลย จากนั้นก็ทำการกดไปตรงคำว่าวิดีโอของคุณกันทุกคนแล้วก็เร่งความเร็วนิดนึงค่ะทุกคนนี้ว่าแบบ เกมมันช้าคือเมื่อกี้เนี่ยผมอัดไปรอบนึงค่ะทุกคนแต่ด้านมันแบบมันพังค่ะทุกคนคือมันอัดไม่เสร็จแล้วมันก็แบบ ผมก็ต้องมาอัดใหม่อะไรจริงนะคือผมรำคาญมากค่ะทุกคนคนรำคาญแล้วดูแล้วพออัดใหม่เนี่ยเห็นไหมมันกลายเป็นค้างไปเลยเนี่ย ที่อัดเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้วคือพอทุกคนกดมาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่าสร้างวิดีโอค่ะทุกคนซึ่งให้เราทำการสร้างไปหนึ่งรอบกันทุกคนไม่ต้องสร้างตอนแรกแบบหนึ่งรอบอะ โอ้ย เสร็จแล้วค่ะทุกคนเนี่ย คือพอเราสร้างไออันนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน พอเราสร้างไออันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคือมันจะมีคำว่าเนี่ยวิดีโอค่ะทุกคน วิดีโอเสร็จแล้วเราก็แบบทำคลิปอะไรก็ได้คือพอเราทำคลิปตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าสร้างนะคะทุกคนนั่นแล้วให้ทุกคนกดมาตรงนี้ค่ะทุกคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะทุกคนพอกดไปเลยพอเรากดไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกค่ะทุกคนทำอะไรระหว่างสร้าง short อัพโหลดวิดีโอหรือว่าจะสร้างโพสต์ซึ่งถ้าเกิดเราสร้าง short ใช่ไหม มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเราก็จะให้เราทำการแบบเลือกคลิปอะ คือให้เรากดตรงนี้ทุกคนเป็นตรงนี้ตรงนี้ มันก็คนเห็นมันก็อัดได้ค่ะทุกคนแต่นี่คือจะความจะต้องไม่เกิน1 นาทีค่ะทุกคน แล้วก็กดออกตรงนี้ค่ะทุกคนโอเคอันนี้นะครับ เสร็จแล้วถ้าคือกดตรงนี้อีกทีนึงก็ได้แล้วกดอัปโหลดค่ะทุกคนคือไอ้กดอัปโหลดเนี่ยเห็นไหมคือเราสามารถแบบอัปโหลดคลิปอะไรก็ได้ นี่อ่ะมันอัปโหลดคลิปอะไรก็ได้ ตามนั้นประมาณนี้แหละ แล้วถ้าถามว่าผมเนี่ยบันทึกหน้าจอแบบนี้ได้ยังไงให้ทุกคนกดออก กดมาตรง Play Store ตรงนี้ครับ Play Store ตรงนี้ มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้ กดตรงนี้ให้ทุกคนเสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า บันทึกใช่ไหมเขียนนี้ใช่ไหม นี่บันทึกหน้าจอ นี่ค่ะทุกคนแล้วมันก็จะมีให้เราแบบบันทึกหน้าจอค่ะทุกคนเห็นไหมเนี่ยแล้วมันก็แล้วปุ่มแล้วมันจะเป็นปุ่มแบบนี้นะคะทุกคนถ้าอันแรกอันที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็เป็นอันจำได้ว่าเป็นอันไหนนะหาไม่เจอ อันนี้ค่ะทุกคนอันนี้เครื่องบันทึกหน้าจอ ถามมันดีไหมบางครั้งคือมันก็แบบ มันอัดไม่ติดอะคือมันถ่ายไม่ติดค่ะทุกคนนั่นก็แบบใช้อย่างอื่นเถอะ ผมคืออันนี้คือให้ผมใช้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีก็ได้แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือคนโหลดเนี่ยผมเขียนรีวิวไว้อยู่คนโหลดถึง 100M ก็น่าจะดีที่สุดแล้วมั้งก็นั่นนะคะทุกคน และพอทุกคนเนี่ยทำคลิปเสร็จแล้วเนี่ยก็กดอัดค่ะทุกคน เอออัดก็คือพอนี่นะผมจะลองอัดคลิปอะไรบางอย่างนะ โอเคเป็นการสาธิตนะอัปโหลดวิดีโอก่อน ผมจะอัดคลิป อะไรดี อัดคลิปอันนี้ไปแล้วกันนะเป็นคลิปที่แบบ แล้วก็กดคำว่าถัดไปค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนแล้วก็ คำว่าถัดไปอีกรอบนึง นี่ครับมันจะมีคำว่าเพิ่มรายละเอียดค่ะทุกคนก็ให้เรากดนี่ค่ะคนเพิ่มคำบรรยายก็คือตั้งชื่อคลิปนั่นแหละค่ะทุกคนเราเขียนว่าแบบ คลิป นี้ ผมจะตั้งที่เสือใน สวน สัตว์เพื่อผมไลน์มาทำไมไม่รู้ ถ้าเกิดว่าตินเนี่ยไลน์ถ้าเกิดว่าตินเนี่ยดูคลิปนี้อยู่ค่ะทุกคนเขาบอกว่าแบบ ไลน์มาเพื่อ ใช่ ทำไมก็ไม่รู้ เสือในสวนสัตว์ ประมาณนี้เสร็จแล้วก็กดอัดค่ะทุกคน ประมาณนี้แหละ นี่นะ ไอหน้าตืด ไปดินะ โอเคโอเคทุกคนคือเมื่อกี้เนี่ยคนก็สงสัยค่ะทุกคนว่าแบบ ไอเนี่ยมันหายไปไหนหรือว่าหาย นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคือพอเก็บจะเป็นแบบยังไงคนเสือในสวนสัตว์ ก็รอค่ะทุกคนพอเสร็จแล้วก็แบบโอเคตามนั้นคือเจอสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็ต้องขอตัวท่านนี้ก่อนกันครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายครับ